สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อ่ะวันนี้เรามาพบกันกับช่องหวยฮานอยนะคะเนาะ อ่ะฮานอยพิเศษนะคะออกกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อ่ะออกกันที่ สามศูนย์หก ข้างล่างศูนย์สามนะคะ อ่ะ อ่ะมาดูนะคะ ในสูตรนะคะพิเศษนะคะวิ่ง แอดให้เด่นที่สองกับสามนะคะ มาในชุดรองนะคะก็คือสามเนาะ อันนี้เข้าเป้าเราเต็มๆนะคะ ส่วนในสูตรนะคะ แอดขออภัยเนาะ แอดไปเลือกที่ศูนย์ห้านะคะ จริงๆแอดน่าจะเลือกที่ศูนย์สองหรือศูนย์สามให้กับเพื่อนๆเนาะ ดันไปโผล่ในชุดนี้นะคะ ศูนย์สามนะคะ อ่ะศูนย์ห้าแอดมีนะคะแต่แอดขาดไปตัวหนึ่งก็คือ ศูนย์หกนะคะเนาะเฉียดกันไปอย่างละหนึ่งแต้มเนาะ ขออภัยจริงๆนะคะ อ่ะ ในสูตรเรามีแต่เราไม่ได้เลือกให้เนาะ แอดไปเน้นที่ศูนย์ห้านะคะ และไปออกที่ศูนย์หกก็ขออภัยด้วยนะคะ มาดูปกตินะคะ หนึ่ง ห้าเจ็ดนะคะ ข้างล่าง อ่ะสองแปดนะคะ อันนี้เข้าเต็มๆเนาะในชุดวิ่งนะคะ วินกันไปนะคะเนาะ แอดให้เด่นที่ แปดนะคะ ลองศูนย์ เข้าในชุดนี้กันนะคะ และ เต็มๆนะคะในสายนี้เนาะแอดได้เลือกแปดไว้ให้กับเพื่อนๆนะคะที่ แปดห้า แปดสองนะคะเนาะเต็มๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะ เลือกเข้าที่แปดสองเต็มๆนะคะ เสียดายเนาะน่าจะออกที่ศูนย์ห้านะคะ ไม่งั้นเราจะฟาดกันไปเต็มๆเนาะ <laughs> เสียดายจริงๆนะ อ่ะมาดูในชุด วี ไอ พี นะคะ ห้า หกแปด ข้างล่าง สามเจ็ดนะคะ อ่ะ ชุดวิ่งนะคะ เด่นห้า ลองสี่ มาครบนะคะเนาะ มาในชุดเด่นห้าแอดนะคะ อ่ะถูกกันไปนะคะ ส่วนชุด ลองไม่มานะคะคือสี่ ไปเข้าชุดหกของเราเฉยนะคะเนาะ อ่ะ แอดเลือกสี่กับห้า เข้าในชุดห้ากันนะคะเนาะ อ่ะวินวินกันไป แล้วแอดไปเลือกกันในชุดก็คือแปดห้านะคะ เสียดายนะคะหนึ่งแต้มเนาะ แต่ในสูตรเรามีอยู่ที่แปดหกนะคะ เนาะ ก็เฉียดกันไปในชุดนี้นะคะ ส่วน ในชุดนะคะเรามีที่สามแปดไม่มีที่สามเจ็ดก็ เฉียดกันไปอีกหนึ่งชุดเนาะวันนี้เนาะ อ่าน่าจะเข้าสามวินกันไปเลยนะ เนาะ เฉียดกันไปนะคะวันนี้อ่ะไม่เป็นไรนะคะ เราจะมาเริ่มกันใหม่ในงวดวันที่ยี่สิบหก มกรานะคะ อ่ะ มารวยๆกันต่อนะคะเนาะ วันนี้เรารวยกันไปแล้วนะคะ เข้ากันไปเต็มๆเนาะ ทั้งชุดวิ่งและ ชุดนั่นเลยนะคะ คู่ อ่ะวันนี้เราจะมา ฟาดกันต่อเนาะ เอาให้จังๆนะคะเนาะ วันนี้เราเฉียดกันไปเยอะเลยนะคะ อ่ะ หวยห้าหน่อยสามหน่อยในชุดนะคะ อ่ะวันที่ยี่สิบหกเนาะ อ่ะหวังว่าเพื่อนๆ คงจะโดนกันไปนะคะ อ่ะเดี๋ยวขอเขียนนิดนึงนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยเราจะมาดูในชุดกันนะว่าวันนี้เราจะได้ชุดอะไรเนาะ ชุดแรกนะคะวันนี้นะ อ่ะมาดูชุดรวมกันก่อนนะคะ ชุดรวมวันนี้เนาะ อ่ะ ชุดรวมวันนี้ชุดแรกนะคะที่เราจะเลือกกันนะก็จะมีอยู่ที่ สี่หนึ่งนะคะ สี่สองนะคะ สี่สามนะคะ และสี่สี่นะคะ ชุดห้านะคะ ห้าหนึ่งนะคะ ห้าสองนะคะ ห้าสามนะคะ และห้าสี่นะคะ อยู่ชุดต่อมานะคะ ชุดหกนะคะ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม และหกสี่นะคะ อ่ะ ได้ชุดรวมไปเรียบร้อยนะคะวันนี้เนาะ อ่ะ มีโดนอยู่นะคะเนาะแอดคิดว่าน่าจะติดกันอยู่นะคะ ในวันนี้นะ อ่ะแต่ไม่แน่ใจว่าชุดศูนย์ยังจะมากันอยู่ไหมนะ อ่ะ แอดขอเพิ่มนิดนึงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลขเพิ่มกันนิดนึงเนาะ ขอเพิ่มกันอยู่ที่ เจ็ดสี่นะคะ เจ็ดหกนะคะ และ เจ็ดสองนะคะเนาะอ่ะ แอดเพิ่มในชุดนี้นะคะกันไป ขอเพิ่มอีกหนึ่งชุดนะคะ อ่ะอีกสักสองอีกสักสามชุดนะวันนี้นะ ขอเพิ่มตัวนี้นะคะก็คือ หกเก้านะคะ ห้าแปดนะคะ เก้าเจ็ดนะคะ อ่ะ ไม่แน่ใจจะมาชุดอย่างที่เราคิดไหมนะอย่างที่แอดแอดคิดนะคะ แอดคิดว่าในชุดนี้จะมาติด เบิ้ลเบิ้ลไหมอ่ะถ้าเป็นเบิ้ลเบิ้ลนะแอดขอให้เพื่อนๆเบิ้ลตรงนี้นะคะ อ่ะเบิ้ลเบิ้ลนะแอดขอเบิ้ลกันอยู่ที่ สี่สี่ เจ็ดเจ็ดนะคะอ่ะ อ่ะเบิ้ลเรามีแล้วเนาะ ชุดสี่สี่มีแล้วนะคะเนาะ อ่ะขอเจ็ดเจ็ดนะคะ อ่า สี่สี่เรามีแล้วนะคะเนาะอ๋อไม่เป็นไรเนาะเขียนซ้ำไปเฉยเลยนะอ่ะ มีในชุดเรียบร้อย อ่ะแอดขออีกชุดหนึ่ง เอาสี่สี่เราลบเลยเลยนะคะ เพราะว่าเรามีในนี้แล้วเนาะ อ่ะ ขอชุดศูนย์นะคะ กลัวมาจริงๆนะ อ่ะขอติดศูนย์ในชุดนี้หน่อยหนึ่งนะคะ ก็คือ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง และ สามหนึ่งนะคะเนาะอ่ะ แอดขอไว้นะคะในชุดนี้เนาะ อ่ะ นี่จะเป็นในชุดรวมนะคะ ของฮานอยเนาะ มันเยอะนะคะแต่ว่าเราไม่ได้เอาหมดนะ เดี๋ยวแอดจะมาเลือกแต้มสีให้กับเพื่อนๆนะคะ อ่ะ มาดูชุดวิ่งกันนะคะวันนี้เนาะ ชุดวิ่งนะคะ วิพิเศษนะคะจะติดกันอยู่ที่ หก เจ็ด แปดนะคะ อ่ะ หกเจ็ดแปดเนาะ อ่ะแอดขออีกหนึ่งตัวเนาะ อ่ะสองเก้านะคะ น่าจะมาอยู่นะแอดคิดว่าน่าจะติดอยู่ในชุดนี้เนาะ อ่ะแอดมาตรงนี้ดีกว่าเนาะ สองเก้านะคะเนาะ อ่ะ สองแปดสองเก้าและ สองเจ็ดนะคะ อ่า ไม่แน่ใจว่าจะติดกันอย่างที่เราคิดไหมนะ อ่ะวันนี้นะคะเราเลือกกันแค่นี้ส่วนปกตินะคะ จะมีอยู่ที่ ห้า หก เจ็ดนะคะ อ่ะแอดขอเลือกในสูตรนี้คือห้าคือหกคือเจ็ด นะอ่ะมาดูส่วนต่อมานะคะ ในชุดนี้นะคะจะติดกันอยู่ที่ หก เจ็ด แปดนะคะ ในสูตรนี้นะ ขอปรับนิดนึงนะคะกล้องมัน อ่ะหลุดฟิล์มไปนิดนึงนะ อ่ะ ในชุดนี้นะคะแอดได้เรียบร้อยแล้วมา ขอเลือกสีกันนะคะวันนี้นะ จะเลือกพิ เลือกในชุดวิ่งกันก่อนนะคะนะ ชุดวิ่งแอดขอเลือกในชุดพิเศษนะคะที่ติดที่ หก เจ็ดนะคะ อ่ะ ชุดนี้เราจะเด่นกันที่ หก รองเจ็ดนะคะเนาะ ส่วนในชุด ปกตินะคะ เด่นกันอยู่ที่ ห้า กับเจ็ดนะคะ อ่ะ เด่นห้ารองเจ็ดกันไปนะคะส่วน วี ไอ พี นะคะ หก กับ เจ็ดนะคะ อ่ะ เด่นเจ็ด อันนี้จะเป็นรองหกนะคะ อ่ะวันนี้เรา พิเศษนะคะมีหกกับเจ็ดนะคะ แอดขอเลือกในสายหกก็จะมีอยู่ที่ หกหนึ่ง หกสี่นะคะ และ ติดสาย ขออีกชุดหนึ่งนะคะก็คือ สามหนึ่งนะคะ นะ อ่ะมาดูปกตินะคะจะติดกันอยู่ที่สายห้ากับเจ็ด ขอเลือกนะคะที่ เจ็ดสี่ เจ็ดหกนะคะ ระหว่าง สองแปดกับสองอ่ะระหว่างสองเจ็ดกับสองเก้าไม่แน่ใจว่าจะติดในตัวไหนเนาะ อ่ะแอดขอเลือกกันอยู่ที่ เพราะว่าในปกติมันจะมีห้ากับเจ็ดนะคะ ขอเลือกที่สองเจ็ดนะคะ อ่ะ วี ไอ พี นะคะมีหกกับเจ็ดนะคะ อ่ะ ที่น่าจะมาตอนนี้นะคะ ก็คือ เจ็ดสองนะคะ และ หกเก้านะคะเนาะแอดเลือกในชุดนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะ อ่ะ ไม่แน่ใจว่าจะมากันที่ชุดนี้ไหมเนาะขออีกหนึ่งตัว อ่ะศูนย์สี่นะคะกันกันไปนะ อ่ะ เยอะไปใช่ไหมคะเยอะแน่ๆ อ่ะ เลือกเล่นนะคะจะเล่นกันอยู่ที่ เจ็ดสี่ เจ็ดหก หกหนึ่ง หกเก้า แอดลืมอีกหนึ่งตัวแน่ๆเลยนะ เนาะ อ่ะ ถ้าชอบเบิ้ลเบิ้ลนะคะ เบิ้ลเบิ้ลติดเอาไว้นะเบิ้ลเบิ้ล อ่ะติดเอาไว้นะคะ เผื่อมันจะมาเนาะอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดนะคะ ไม่แน่ใจว่ามาอย่างที่เราคิดไหมเนาะอ่ะตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะนี่ แอดอยากให้เพื่อนๆเลือกไว้ ไม่รู้จะมาอย่างที่เราคิดไหมนะคะ แต่แอดคิดว่ามีเปอร์เซ็นต์น่าจะมานะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตัวนี้จะเป็นตารางที่แอดเลือกนะคะ ส่วนที่เป็นสีนี่แอดไม่ได้เลือกเนาะ อ่ะแอดเลือกแต่ว่าไม่ได้เน้นนะคะ เราจะเน้นกันอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ คือ เลขสีแอดคัดไว้แล้วนะคะทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองชุดนะคะ ในชุดสีสิบสองชุดแอดคัดออกมา อยู่ในที่ ตารางนะคะก็จะคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ สิบสองชุดคัดเหลือเจ็ดชุดในตารางนะคะ ที่แอด สี่เหลี่ยมไว้นะคะ ส่วนนอกสีที่แอดไม่ได้สี่เหลี่ยมไว้ก็คือถ้าเพื่อนๆชอบก็ได้นะ อ่ะแอดลาคลิปนี้ไปนะคะแล้วเรามาลุ้นกันตอนเย็นเนาะ กับฮานอยในวันที่ยี่สิบหกนะคะ สามนอยในชุดเดียวขอลาคลิปนี้ไปนะคะ ขอขอบคุณค่ะ